ตาแซ่บอีหลี
มีว่าอยากไป
นั่งถ่าเลย นี่เฮาก็ได้ตั้งหม้อเนาะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่
บ่วง
ได้ดีพี่น้อง
ฝากถึงคำใบมาเบิ่งเด้อ
เบิ่งก็บ่เป็นหยัง ผัวเฮาใจดีหั้นนะ
นะ
สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เข้าสู่ช่องยายสุรีคือเก่า มื้อนี้เฮามีอาหารดีได้กินมื้อนี้ อาหารเที่ยงนี่ ก็คือซี้นดาดพี่น้อง กำลังตั้งไฟ นี่ตั้งหม้อตั้งไฟนี่ โอ้ เห็นอยู่บ่เด้ สาวเจินเพิ่นเป็นคนเฮ็ด ว้าย สาวเจินคนงามเพิ่นเป็นคนเฮ็ด งุ้มซี้นอยู่ค่ะ เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ เฮ็ดแบบอยู่หานี่กินเลยมึงก็ได้ นี่ซี้นเฮา ซี้นเฮายายสุรีซื้อมาแต่บ้านเนาะพี่น้อง 2 โลนี่ เป็นตาแซ่บคือหยังได้พี่น้อง ตั้งหม้อทาเลย นี่ ซี้นหมู แล้วก็มีปลาหมึกเนาะ มื้อนี้ถือว่าอาหารดีเด้พี่น้อง ก็พากันเฮ็ดกินเนาะ หลังจากที่มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อย เออ มาขึ้นมา ขึ้นมา ผู้ใดอยากเข้ากล้อง นี่ผัก พบน้ำบ่ นี่ บรรยากาศเฮือนเฮาก็เป็นตาม่วนอยู่เด้พี่น้อง สาวเจินเพิ่นก็เฮ็ดแจ่ว แจ่วอีสานหันเจิน แจ่วสุกี้ นี่ ผลงานเพิ่นเฮ็ดแน่ ผลงานเพิ่นมื้อนี้ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางลุ่มกะเฮ็ดบทเรียนนำ นี่ทางลุ่ม บรรยากาศอารมณ์ บุญมี สบายดีแน่มี
ครับ สบายดี
นี่ทางลุ่มกะเฮ็ดเวียกบ้านไปนำ เฮากะเฮ็ดของกินเนาะ เฮ็ดเวียกคนละ
อันนี้ก็นอนฟัง
คนละบ่อน ผู้นั้นกะนอนฟังลำเนาะ นี่กะแต้มแผนที่ สมินเห็นน่าโสดเด้อ งามงามมินมึงในกล่องนี่
โอ้ ม่วนไปที่ข้อยก็โสดคือกัน งามแต่เมียนบ่เว้ย
บุญมีก็รอ
โสดคือกันเด้อนี่เด้อ
โสดจังได๋เจ้าลูกหนึ่งเลย เออ
เยี่ยมเลย
เออ ตัว FC บ่ได้เด้อ เจ้าน้อยเพิ่นมัก เขาน่ะมีลูกบ่ได้
แม่น เจ้ายาได้จ้ะ
เจ้ายาเด้อ
โอ้ยวะแต่ให้คอย
มินก็คุมเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ
ลงคืน
นอนลงคืน
ว่ากำลังสิวิทย์น้ำพอบอกเสร็จแล้วแต่ว่าตัดลงคมลงคืนเนาะ
เฮ็ดไก่สิได้เอาบ่เจิน พอแล้ว บรรยากาศก็ฮ้อนหลายพี่น้อง กำลังสิตั้งหม้อตั้งแหก นี่กินอยู่บ่นี่คือเก่าพี่น้อง มองเก่ามองเดิมนี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาถ่ายเบิ่งตอนตั้งหม้อเนาะ นี่พี่น้องเราก็ได้เฮ็ด เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเนาะเฮ็ดเป็นจานเนาะ จานไผจานมันเอ้า เสาเจือนมันเป็นคนเฮ็ดคืออยู่หานอยู่ยังอีได้ค่ะ นี่แจ่วแต่แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผักกับผักปลอดสารพิษพี่น้อง ผักปลูกเองปลูกอยู่ในตลาด นี่ ชี้มือจืนเองเนาะ นี่ก็คือ เห็ดเค็มพี่น้อง มีมึกน้ำอีก อย่างมึก นี่แจวเฮาซื้อบ่พอเฮาก็แจวอีสังนี่
สุกี้
แจวสุกี้เนาะแจวสมเนาะพี่น้องซื้อเอาตัวนี้ นี่พวกเพิ่นก็พากันขึ้นมาเนาะเว้าเรื่องกินนี่เป็นไงเนาะ
เอาบวงแน่มี
บ่แม่นได
เว้าเรื่องกินนี่เป็นไง มาเด้อพี่น้องพังซอย เจนก็นั่งท้าเนาะเพิ่นหิวแห้งพุ่นน่ะแนมเลยอยู่
กันบอก ไปซื้อไปทูนะ
นี่เฮาก็ได้ตั้งหม้อเนาะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ยาย
บวงเอาไว้เฮา
นี
เซอรี่ Channel นะคะ
ไปให้เฮากิน่เอาบวงมาแหน่
สบายดี
ใช่สบายดี ได้กินแล้วก็ดีใจเนาะ ได้กินอาหารดีบ่ตีได้เนาะดีใจเนาะ
อาหารดี
อาหารดีเด้นี่
ดากพี่น้องสิ่งดาก
ชินดาดมื้อนี้พี่น้องตั้งหม้อแล้วเนาะ
นี่ไงเส้นร่อนนะคะ
นี่เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
เส้นร่อนนะคะอันนี้เราจะมากินเส้นร่อนนะคะ
ยายจืนยายจืน
จะไปอยู่หาเจอเห็ด
อยู่หานอยู่ยังเจนเองเฮ็ด นี่ตาแซ่บมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีหมักแตงบ่
ใส่อันหนึ่งกูเน่
มีหมักแตงบ่
มันตาแซ่บเด้อพี่น้อง
แค่น
แต่ไม่เนี้ย
เอาหมักแตงมากันได้ทางกลางเนาะ
วางในตี คือละ
นี่เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งเนาะด้านหลัง
เลือ
มันขึ้นได้ยังไง
นี
เราไม่ไหว่แล้วนะ
เราไม่ไหวแล้วนะยายจืดสาวมิน สาวเอ เปิดติงมีบุญมีชีหาลาด
ไฮโซ สิ่งดากสิ่งดากนะคะ
มาเลยมาเลย
มื้อนี้กินสินดาได้มื้อนี้
ใครได้นี่
เถื่อไม่ครบ
นี่ก็สาวเมียวเมียวตัวเมียว
เด้มาแล้ว
นี่
นี่จ้า
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มพับในคอเสือไอ้นุ่ม
ขนมหนาม่อนก้นหนาแขก
คนนาแหล่ นมน้ำมันคนนาแหล่
นี่ตาแสบคือยังพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
จีบสาวบ่ติดแท้ๆนะข่อย
เขามีแต่
บรรยากาศหอนนี่
เขาบริปากเสส่วนนายของโรงเรียนเขตเขากับ
เด้ถ้าเขาเบิ่งเขาก็เห็นเบิดแต่บ่เนาะ ไม่ทู่ไม่ทู่
เขาเออ
เอาไม่ถูมาเอาไม่ถูมา
เดี๋ยวออกให้ผู้มีเขามาแน่ ยกมาสิ
พ่อเมียเขามีแต่คนแฉะ
เอาพักไว้ด้านหลัง
นี่เมียน่ะบ่อยากเข้าบ่ได้เด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ใช่สวยนี่มีได้หรือบ่
เอาพักออกหน่อย
ชาวเจนใส่แหละใส่ก้อนหมูเลยหิวเฮ่
โอ้ยกูมีเลยมีตู้ไฟเวท
มาเด้อฉันโสดเด้อมันมาไม่
โอ้งามเลย
โสดเด้อ
ถามถูนะ
คอยเด้คอยเด้อยู่ หิวแห้งเลย
เยียบปากบวก คอยบอกเขาแล้วจะนำเขา บวกเอาล็อกตัวตัว
ใช่มี จานไม่คุณภาพ
อาจารย์ในเอื้อที่นี่
ผิดกันตายเลยเนาะสิตีกันตายเลยพี่น้อง
เท่าไร
ตอนนี้เนาะ
เท่าไรไม่ถูก
โมมากหลาก็มักบวก
ไม่ทูหันเท่าได้ค่ะ
ฮะ
เขียนง่ายเกิน
บวงมาเนี่ย
สาวๆเพิ่น
เจ้ามาเหมือนพวกมีเนี่ย
ลอยว่าเดี๋ยว
ติดหมอ โอ้ยหมอสิตก
โอ้ย
เป็นตาแสบเนาะ ยาย
แต่ท้าย
อุ้ย
จืนเห็ด
พี่น้องเอ้ย
คนเห็ดเสียงคน
ผมได้เฮ้ย
ที่ดื้อแท้
น้ำลายเฮ้ย
โอ้
โอ้ยายจืนกินผสมไฟอีก
นี่ก็ว่าสลอยนะเฮ้ย
ชงใช้หิวแห้งเลยค่ะ
ยิ้วแห้ง
เอาใส่จานน่ะไม่ก่อนเลยสิ
เรียบมั้งแสบบ่
ยัง
แก้ว
แก้ว
จะคำได้เนาะ
มันสวยคือเก่า
เอาเบิ้งเอาเบิ้งค่ะ
สวยมาอีกนะ
อืม
ตักใส่อันนั้นด้วย
เอ๊ะมันอันนั้น
แสบ
มันเนี่ยกันนะ
นี่ตอนนี้เฮาก็อยากเริ่มอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครึ่งท้องไปนี่แหละ
เต็มนะ
เป็นตี
ก็อยากอิ่มอยากยังเลยได้บัดนี้ค่ะ
จะได้บอกจะคล้องหานว่าเปลี่ยนหมอกับบ่เปลี่ยน
บอกเจะของหานเปลี่ยนหมอก็บ่เปลี่ยนเนาะ
หมอรับแห้งนะ
กินหลายคนก็แทบพี่น้อง
นะกินมันยังแซ่บ
8 คนเนาะอยู่ด้วยกัน นี่ไอ้นุ่มเพิ่นนุ่มเสียบ่พับคอ
มันเป็นสไตล์
สไตล์เพิ่น
เป็นสไตล์เพิ่นเด้อ
สไตล์เพิ่น
จริงคุณรอแห้ง
โสดเด้อโสดเด้อ
โสดจะได้ลูกหนึ่ง
โดดเด้อ
โสดเราโสดเราโสด
นักโสด
แล้วโสด
หยอกเราซื่อ
แล้วโสดเด้อ
โดดเด้อ
ฝากหาเจ้าเพิ่นแนว
ถามฮะ
เพิ่นอยากได้ผู้เจ้า
เพิ่นอยากได้ผู้สาว14 15เนาะ
ๆเพิ่นมักแต่ระดับนั้นเลย
เด้อ
หรือว่าเกิดใหม่ๆเพิ่นก็มัก
เลี้ยงเอาแห้งดีเพิ่นว่า
เรียกเอาแฮงดี
เป็นดุเนาะ
สเปคเพิ่น
เป็กเพิ่นเลย
สเปคเลยอะ
ก็มาเฒ่าแก่ไปกับ
พอได้ไปเดียงในเรื่องได้
ลูกไผ่เมียปู
อยู่บ้านกูมีได้ลูกไผ่เมียปู
เนี่ยเดี๋ยวดูใครเมียปู
เอ้า
เอาเอง
มักแบบว่า
เอากระดูกเคย
เอาลูกเคย
แบบว่า
เข้าใจ
จงว่าลูกเคยป้าจังสีตัวตาจังสีก็ไปเป็นเมียปูแทนมากับปูแบบนี้
ขาวมีแต่เนื้อ
โอ้ย คือใบเมียปู
ลูกไผ่เมียปู
ลูกไผ่เมียปู
ได้
หรือบางคนว่าบ่อันนั้นก็เป็นบ่ป้าก็มาดินกันกับปูฮะ
ก็อยากอิ่มอยากยั่งเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกเคย
ปราสาทอุตสาเอง
เอ้าแบบว่าอยู่บ้านกูหั่นนะ
บ่แม่นลูกเคยนะบ่แม่นลูกเคยหนี้ลูกชายหนี้แต่ว่า
เดี๋ยวปูเดี๋ยวเฮ็ดกับ
ลูกไผ่ครับ
ไผ่
อยู่เพื่อนท้องคน
ไผ่กับปู
เป็นน้ำหีดของประเพณีเขาติ
แล้วเอากัน
มีดีบ่เว้ย
ก็มีอะไร
ต้องมีแล้วเนาะ
ลูกไผ่เมียปู
นี่แหละเพิ่นมีเด้อประสบการณ์เพิ่นนะ
บรรยากาศก็ฮ้อนแน่พี่น้อง
ประสบการณ์
เพิ่นหามเพิ่นเตรียมไว้แล้ว
หลากหลายรูปแบบเนาะโลกเฮานี่เนาะ
อยากอิ่มแน่เนาะ
เพราะว่าดินอยู่ใต้กระดิ่งที่มาดิ่งห้องลูกตัวเอง
นั่นแหละ
ห่วยลูกตัวเองก็งามเนาะ
ตัวเด้อ
โซเดอร์มินมินขึ้นมาหนาขาวแท้เปิ้นเปิ้น
ก็มาเป็นบากับสิว่าคว้างตายไปนั่นเว้ย
ยายจืด <laughs> ยายจืดอยากอิ่มเลยนะ
ไม่ไหว ช่วยหน่อย
<laughs> ช่วยหน่อย
มีเอาใจอายหอนหันเนาะ
เอ้าฮีตของประเพณีเขาเอาได้ใด แบบพวกชนศาสตร์ชนเผ่าเขา
มันเตะยังกูบ่เอาหรอก มันสิอึด
หัวจะข้อเสียพวกนี้
บอความคิดเขามันอันนี้มันกลาง
เพิ่นพาแพงพี่น้อง
มันสิอึด
เนาะ
เพิ่นพายันบ่ทันโมง
มัน
เลยบ่พับข้อเสือ
แบบร้ายมีไอ้สิเดอยู่
น้ำเนี่ยก็ยังพอขายไปในว่าแล้วไม่ได้เอาของหลวงตัวเอง
ข้อเสือก็บ่พับ ไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนนาแล้วคนน่ะ
โอ้ยชีมีโอ้ย
คนนาแคบ่
เบ้าบ่เก่งแต่กินเก่ง
อ่ะเจ๊ปะ
บอกบ่เก่งแต่มึง
น้ำมันวันนี้ฮะ
อ่ะเสียบอ่ะ
แก้วเขากลาง
อิ่มแห้งเนาะ อิ่มจังตั้งก็หมด โมเมนต์อิ่มจังตั้งก็
ซัพพอร์ตเนี่ย
เท่าไรนี่
ขอสปอนเซอร์
เท่าไรนี่
ขอสปอนเซอร์นี่เลี้ยงปลาหมึกแน่
ขอสปอนเซอร์ให้ทีมงานแผดหมอคนนี้นะ
เออ
ก็
แจ็คสันทว่า
เจ็ด
ให้เพิ่นเลี้ยงปลาหมึกเนาะ
ที่ 13แล้วพี่
มี FC ทานได้อยาก
โอนมาเลยเด้อ
ฝากมาเด้อ
มีสองทางการติดต่ออยู่
ฝากมา โอนมาให้
บัญชีเงินไทยเงินลาวมีเบิด
เลี้ยงปลาหมึกอะ
www.com
ดอสแลด
บอกบ่ฮะ อยากให้เลี้ยงปลาหมึกบ่อยากให้เฮ็ดหยังนี่
ดอสไลด์อะไร
เอราวัณ
เอา
มี FC ทานใดอยากเลี้ยงปลาหมึกเอราวัณกะ
เรียกเขามาได้เด้อ
เสียงมา
เลี้ยงเขามาได้เด้อ
เรียกเขามาได้
ทีมงานแพทย์หมอเฮาเนาะฝากมาให้ได้เนาะ
ฝากมาได้ กุ้งเด้อกุ้งตัวใหญ่ๆ
อยากกินปลาหมึก
อยากกินอาหารทะเลเกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อ
อยู่เล่า
เราไปไต่
ช่วงนี้ไม่ได้กิน
อยู่เล่ามีทะเล
ต้นนะ
ปลาหมึกอยู่ลาวมันบ่มีทะเล
แม่นนะเนาะซื้อเอา
น้ำทะเลเส้นกับปูหน้า <laughs> ครบ
กระปูไห้กบ ทีมงานแพทย์หมอเฮาเนาะ
ดูไปน้ำกัน
เราจะสู่ไปน้ำกัน
เอา
ทีมงานนอนสอ
นอโซไปบ้านยัง
นอนตื่นสาย
นอกซอเพราะว่านอนเป็นสาย
นอตสอติ นอนใต้ซับ
มีแต่ผู้งามๆเลยพี่น้อง สาวแผนโสดเบิดทุกคน
ดังจากให้สุขาศึกษา
เสือแดงก็โสดเบิดซองเลย
แผดต่อแผด
เสือแดงก็โสดเบิดซองนี่ดีก็โสด
เย
จะน้อยเมื่อเอาเรื่องกินกั้บปัดนะ
เปลี่ยนจะไปเจ้า
เพิ่นเนี่ย
บอเดอร์ข่อย
กินดอกละ
ไปโสดเด้อไปโสดเด้อ
บ่เด้อ บ่เด้อค่ะ
บอเดอร์ข่อย บอได้กินกำปั่นนะกระโสดไอ้ดีพี่ดอก
ฝากถึงทำไมมาเบิ่งเด้อ
เบิ่งกับบ่เป็นหยังพวกเฮาใจดีหั่นนะ
น่า
ถ้าพ่อจะเมื่อก่อกันอยู่
ฝากไปเด้อนี่โสดนี่ฮะ
จะบอกว่าจะบอกอยู่ว่าเหมือนนี้เขาก็เมื่องอเพราะว่าจะเขาจะให้อภัยได้บ่เอ๋
ใช่ เออ
แต่หากับบ่ต่อโทรหากับบ่ฮับ
เป็นสามมือเนาะ
บอกว่าสวนคำเดียว
บ่กินเหาะนั่นแหละว้าวเนาะไผสิวางลูกหักผัว
บอกแน่บอก
หนอนนั่นแหละเบาเนาะ
มันบอก
เป็นทั้งหมู่เป็นทั้ง FC ได้ในที่ตามขนาด
ก็คิดฮอดเนาะ เป็นทั้งหมู่นี่หมู่ทุกคนก็ได้เบิ่งคลิปเฮาเบิดทุกคนเนาะซัพพอร์
ซัพพอร์ตซัพพอร์ตยายเซอร์อ่ะ
ตเพิ่นเนาะได้เบิ่งกันเองหั้นนะ
ซัพพอร์ตกันขนาด
กดไลค์
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
ไหล
แชร์
ให้
กดไหล
หมู่ตัวเองก็
เจ๊ค่ะให้คน
เบิ่งเนาะ เบิ่งคลิปเฮาคือกันเบิ่งกับ
โอ้กลัวฉันไม่เจ๊
เบิ่งก็ซะเบิ่งพวกเจ้าเองนั่นแหละ บ่ได้เบิ่งไปข่อยได้ ยายจืนก็เบิ่งก่อนนอนก็เบิ่ง แมน
บ่แม่น
เอาพี่น้อง
อีสัน
พอกันคลิปหน้า
บ่สัน
จังไดก็ฝาก
พอแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า บ๊ายบายเนมิน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่ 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 พี่
กดหัวจิงไข่
กดหัวสิงไข่
ไปถ่าย